สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็จะมีตัวปากกาหรือดินสอนะครับสำหรับเขียน iPad มาแนะนำกันนะครับ อันนี้ก็มาจากแบรนด์นี้นะครับ นี่ Hoco นะครับ เป็น Hoco Pencil นะ รุ่น จี เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ก็กล่องเป็นแบบนี้นะครับ เรียบๆขาวๆไม่ได้เขียนอะไรไว้นะครับ ก็ Hoco ออกปากกานี่ก็น่าจะเป็นรุ่นที่สามหรือรุ่นที่สี่นะ โดยที่ตัวนี้ทิปเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นปลายเล็กๆ แต่ว่าเป็นพลาสติกนะครับ จะมีจะมีรุ่นก่อนหน้าเนี่ยเป็นแบบเป็นเหมือนกับเป็นกราไฟต์ดำๆนะครับ ซึ่งเขียนดีนะรุ่นนั้น แต่ว่าเขียนแล้วจอชอบเป็นรอยเลยครับหัวมันคมนะครับ แล้วก็เวลาตกหักมันไม่มีอะไร ที่สำคัญมันแพงกว่าตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะพัฒนามาจากตัวที่แล้วนะครับ แล้วก็ราคาถูกลงนะครับ รวมถึงเพิ่มฟังก์ชันบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็กล่องเป็นแบบนี้นะ ขาวๆเรียบๆนะครับ ด้านหลังเขาก็จะบอกว่า อ่า เดี๋ยวนะครับ ผมขออ่านนิดหนึ่งนี่นะครับ ก็ อ่า เขาบอกว่าตัวปลายเนี่ยเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันแม่เหล็กสามารถแปะข้างๆกับตัว iPad เราได้นะครับสำหรับ iPad iPad พวก iPad Pro รุ่นใหม่นะครับ หรือว่า iPad Air สี่ นะครับ แล้วก็ iPad mini หก นะฮะ ที่แบบบอดี้มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับ จะสามารถเอาปากกาแปะเข้าไปได้ด้วยฟังก์ชันแม่เหล็ก แต่ชาร์จไม่ได้นะครับ ชาร์จยังคงใช้สายชาร์จ Type C อยู่นะครับ เขาเขียนบอกอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีความไวอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้มันมันบังไปนะครับ ไม่เห็นนะครับ แต่ว่าก็คงไม่มีอะไรเป็นปากกาทั่วๆไปแหละนะฮะ ประมาณนี้ ก็ตัวดินสอตัวนี้ก็จะใช้ได้กับ iPad เท่านั้นนะครับ เขียนบนโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ เขียนบนสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆไม่ได้นะครับ ใช้ได้กับเฉพาะ iPad รุ่นที่รองรับ Apple Pencil นะครับ ซึ่งอลอง search ข้อมูลดูก่อนซื้อนะครับ ว่า iPad ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันรองรับ Apple Pencil หรือเปล่านะครับ ถ้ามันรองรับ Apple Pencil นะครับ iPad รุ่นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยใช้ได้หมดนะครับ ถ้าตั้งแต่ประมาณ iPad mini ห้า ขึ้นมานะครับ หรือว่า iPad iPad หก นะฮะ iPad หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ย อันนี้ใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ iPad Air รู้สึกว่าจะได้แค่ iPad Air สี่ นะครับ ยังไงสเปคตรงนี้ไม่เป๊ะนะ ก่อนซื้อลองอ่า search หากันดูก่อนนะครับ ว่าตัว iPad ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันรองรับ Apple Pencil หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันไม่รองรับ Apple Pencil นะครับ ไม่ว่าจะ Gen หนึ่ง Gen สอง ตัวนี้ก็จะใช้งานไม่ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนการเลือกซื้อนะฮะ นี้ก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องกัน อุปกรณ์ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มีปากกาหนึ่งอัน นะครับ แล้วก็เขาจะวางมาในแพ็คแบบนี้แหละ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แพ็คมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีหัวอะไหล่หนึ่งอันแบบนี้นะครับ เป็นทิปอะไหล่นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสายชาร์จ Type C แบบสั้นๆหนึ่งเส้นนะครับ เวลาชาร์จอะนะ ก็เอามาเสียบเข้าช่องนี้ไฟมันจะติดตรงนี้นะครับ พอเต็มมันก็จะอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ไม่มันก็ดับไปนะครับ อันนี้ผมยังไม่จำไม่ได้นะครับ แต่ว่าเสียบแล้วก็ตอนชาร์จจะเป็นสีแดง แต่พอเต็มเนี่ย ถ้ามันไม่ดับมันก็เปลี่ยนสีนะครับ สักอย่างหนึ่งนะฮะ ตัวปากกาก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่า ปลายเนี่ยก็เป็นอย่างที่ผมบอกไปนะ คือมันเป็นพลาสติกสีขาวนะครับ ไม่คมมากนะครับ แล้วก็ให้สัมผัสที่ลื่นนะฮะ เวลาเขียนบนตัว iPad เรานะครับ รวมถึงมันไม่ขูดฟิล์มหน้าจอนะ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าอย่างตัวตัวรุ่นก่อนที่เป็นทิปดำๆเนี่ยเขียนดีนะครับ แต่เขียนแรงๆจอเป็นรอยนะครับ ตัวตัวฟิล์มกระจกจะเป็นรอยมันคมเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะไม่เป็นแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเราทำตกแตกหักหรือเสียหายนะครับ หรือใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันสึกมันทู่สามารถถอดเปลี่ยนได้โดยที่มันเป็นเกลียวนะครับ สามารถหมุนออกมาแบบนี้ได้เลย อย่างนี้นะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ แบบนี้มันจะเป็นปลายเล็กๆแบบนี้นะครับ เวลาใส่กลับก็ระวังมันหักนิดนึง แล้วก็ใส่กลับเข้าไปตรงๆนะครับ ไขเข้าไป แบบนี้นะครับ เขามีอะไหล่มาให้อีก อ่า อีกหนึ่งชิ้นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ อ่า ตัวปากกาก็เรียบๆไม่มีอะไรนะครับ โดยที่ตัวปากกาเนี่ยเขาจะทำเป็นกลมๆทั้งด้ามเลยนะครับ จะมีสันเหลี่ยมแค่แนวเดียวก็คือแนวที่มีช่องชาร์จนะครับ เพื่อเอาไว้แปะกับตัว iPad เราได้นะครับ สวิตช์ตัวนี้เขาก็แก้จากรุ่นเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์แบบกดลงไปอย่างนี้ เห็นนะฮะ จะเป็นปุ่มไม่ใช่แบบสัมผัสละ ซึ่งข้อดีก็คือ ข้อดีก็คือมันไม่ค่อยลั่นนะครับ บางทีเราจะเก็บจะอะไรอย่างเงี้ย ไอ้รุ่นที่แล้วพอไปแตะโดนปุ๊บมันติดเลยนะครับ อันนี้มันแตะไม่ติดนะครับ มันมีปุ่มเล็กๆซ้อนอยู่เห็นไหมฮะ ตรงขอบเนี่ยต้องใช้การกดลงไปคลิกหนึ่งนะครับ เป็นปุ่มแบบ mechanic นะครับ มันถึงจะติดนะครับ ก็แก้ปัญหาการลั่นได้ดีนะครับสำหรับตัวภายนอกตัวปากกานี่ก็ไม่มีอะไร มีเท่านี้เลยนะครับ ขนาดก็เป็นขนาด Apple Pencil ทั่วๆไปนะครับ สามารถใส่ในช่องปากกาของอ่าตัว iPad ได้หมดเลยในกรณีที่เราใช้เคส iPad นะครับ แบบที่มันมีช่องใส่ปากกาตัวนี้สามารถใส่ลงไปในช่องปากกาได้พอดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ รวมถึงมีคู่มือมาหนึ่งอันนะครับ ทีนี้อ่าตัวนี้จะบอกว่ามันมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเติมมาคือมันมีบลูทูธด้วยนะครับสำหรับอ่าใช้เป็นรีโมทถ่ายภาพได้ด้วยนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่ add on ขึ้นมานะครับ คืออ่าใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ เวลาเปิดเนี่ยมันสามารถเขียนได้เลย แต่ว่าถ้าเราเชื่อมบลูทูธกับตัวปากกากับตัว iPad เราเนี่ยนะครับ สามารถใช้เป็นรีโมทถ่ายรูปได้โดยกดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองให้ดูกันทีละอย่างเลยนะครับก็มาถึงวิธีการใช้งานเลยนะครับ เนื่องโดยปากกามันก็คงไม่มีสัดส่วนอะไรให้อธิบาย อ่ะเรามาดูก่อน อันนี้ iPad ที่ผมนำมา test วันนี้ อันนี้เป็น iPad mini หก นะฮะ นี่เห็นไหมครับ มันจะสามารถแปะเข้าไปได้อย่างนี้ เห็นไหมครับ แต่มันไม่ชาร์จนะครับ คือถ้าเป็นตัว Apple Pencil Gen สอง อ่ะ เวลาเราแปะเข้าไปแบบแบบแบบนี้ที่เครื่องนะครับ มันก็จะทำการชาร์จปากกานะครับ เพราะว่าตัว Apple Pencil มันจะไม่มีสล็อตให้ชาร์จแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันอาจจะยังไม่ได้ล้ำแบบของ Apple Pencil นะแต่เพียงแต่ว่ามันสามารถแปะได้มันจะได้ไม่หายนะครับ แต่เวลาชาร์จแบตตัวมันยังคงต้องใช้สาย Type C มาเสียบตรงนี้อยู่นะครับ แต่ว่ารุ่นที่แล้วไม่มีรุ่นนี้แปะได้แล้วเห็นไหมฮะ นี่ เก๋ไก๋นะครับ ไม่หายนะครับ เวลามันอยู่ในเคสมันก็จะไม่หลุดกระเด็นออกมานะครับ เพราะว่าเคสรุ่นใหม่ที่มันแบบ ใช้แปะไอ้รุ่นนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยแน่นมาก เพราะมันต้องเผื่อชาร์จนะครับ ตัวนี้เขาก็ออกแบบให้มีแม่เหล็กด้วยเพื่อให้มันแบบปากกาเราจะได้ไม่หายไปจากตัว iPad เรา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องนิดนึงก่อน อ่านะครับ ทีนี้เรามาลองเขียนกันดู วิธีการใช้งานก็ทั่วๆไปนะ ไม่มีอะไรนะครับ เวลาใช้งานเนี่ย ให้เรากดขึ้นมานะครับ แบบนี้ ค้างไว้หนึ่งวินาทีนะครับ ไฟนี้มันจะกระพริบแบบนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ตรงนี้มันเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะหยุดกระพริบไปเองในกรณีที่อ่าเราไม่ต้องการเชื่อมต่อบลูทูธแต่เราจะใช้แค่เป็นปากกานะครับ ก็กดให้ไฟมันติดแบบนี้ ตอนนี้ก็จะสามารถเขียนได้แล้วเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ผมเขียนให้ดูนะครับ ก็ เป็นฟังก์ชันของอ่า Apple Pencil ปกติคือสามารถแปะมือแล้วก็ยังเขียนได้เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ จอไม่ยึกๆนะครับ คืออยู่ในฟังก์ชันของ Apple Pencil เลยนะครับ อย่างเงี้ยเขียนได้ อันนี้เกิดโดนสีนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ แปะไว้สองนิ้วอย่างนี้ก็ได้ เขียนได้ปกตินะครับ สำหรับ การใช้เป็น Apple Pencil นะครับ ก็เขียนได้ลื่นสะดวกดี แต่ว่าสัมผัสที่เขียนเนี่ย มันมันมันตรงนะฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆเลย เดี๋ยวนะ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่าเวลาเราจะหลดปลายปากกาลงไปแล้วเราเขียนเนี่ย เห็นไหมว่าปลายเส้นกับตัวปากกามันจะตรง เห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยผมเขียนเป็นตัวหนังสือดู คือมันจะไม่เยื้องหน่อยนึงนะครับ ซึ่งดีเลย แบบนี้เห็นไหมครับทำให้แบบเวลาเรา drawing หรือ sketch นะครับ อันนี้ผมเขียนในโปรแกรมโน้ตนะครับ ซึ่งมันไม่มีฟังก์ชันลูกเล่นเลยเยอะ แต่ว่าท่านที่ใช้โปรแกรม Canvas อื่นๆ ก็จะมีลูกเล่นเนี่ย เยอะพอสมควรนะครับสำหรับการใช้กับพวกปากกาต่างๆนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันที่หนึ่งนะ ก็คือฟังก์ชันของการเป็น Apple Pencil แต่สามารถเขียนได้ตามปกติเลย นะครับ แบบนี้นะ แปะมือเขียนได้นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะ เวลาเราเท้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมลองให้ดูเลย เนี่ยนะครับ เวลาเท้ามันก็ยังเขียนได้เห็นไหมนี่มือผมแปะอยู่บนเครื่องนะ อย่างนี้นะครับ เขียนได้ปกติ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันต่อไปกัน นะครับ ก็คือฟังก์ชันของการเป็นรีโมทถ่ายรูปนะ อันดับแรกนะ เห็นไหมครับว่าไฟตอนนี้มันติดเขียวค้างแล้วมันจะบลูทูธแค่ตอนแรกนะครับ ผมกดปิดก่อน เวลาปิดก็กดปุ่มด้านหลังค้างไว้นะครับ จนมันดับไปเท่านี้เอง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองใช้ฟังก์ชันการเป็นรีโมทบลูทูธด้วยนะ อันนี้เป็นฟังก์ชันเสริมนะครับ ก็อันดับแรกให้กดเปิดเหมือนเดิม ไฟฟ้าจะกระพริบแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราไปที่หน้าเมนู Setting นะ แล้วก็เลือก Bluetooth นะครับ เราจะเจออุปกรณ์ชื่อ Pencil นะครับ ก็กดเชื่อมต่อไปปุ๊บ เดี๋ยวมันจะถามนะครับ เราก็กดจับคู่ไปนะครับ เท่านี้เอง ตอนนี้ตัวปุ่มท้ายปุ่มเนี่ย ก็จะเป็นฟังก์ชันถ่ายรูปได้แล้ว โดยสังเกตง่ายๆนะครับ เวลาผมกดหนึ่งครั้ง มันจะเป็นการปรับเสียง เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย มันจะเป็นการปรับเสียง ก็คือมันใช้แทนรีโมทชัตเตอร์ได้เลย นี่นะครับ พอผมเปิดโหมดกล้องขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ผมสามารถกดถ่ายรูปได้เลย เห็นไหมครับ ใช้เป็นฟังก์ชันรีโมทถ่ายรูปได้ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นฟังก์ชันที่จำเป็นมากหรอก แต่ว่ามันก็เป็นฟังก์ชันเสริมนะครับ คือมันแถมมากับปากกานั่นแหละ เขาใส่เขาใส่ฟีเจอร์บลูทูธมาด้วยในกรณีที่แบบเราจะถ่ายรูปแล้วก็ไม่มีอ่าตัวรีโมทบลูทูธนะ เราสามารถเอาปากกานี้มาเชื่อมต่อ แล้วก็ใช้เป็นรีโมทบลูทูธได้โดยที่ฟังก์ชันรีโมทบลูทูธเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งใน iPad และ iPhone นะครับ คือถ้าเราเอาไปเชื่อมกับ iPhone เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทชัตเตอร์ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันเขียนหน้าจอ iPhone ไม่ได้นะ เขียนได้แต่ iPad เพราะว่ามันทำงานในโหมด Apple Pencil นะฮะ แต่ว่าสำหรับฟังก์ชันรีโมทบลูทูธเนี่ยสามารถใช้กับ iPad และ iPhone ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็แปะเข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับ เวลาจะปิดก็ปิดค้างแค่นี้เองไฟแดงขึ้นจบนะครับ มันก็ดับไปอย่างนี้นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานทั้งหมดนะครับ นี้ก็มาถึงส่วนสรุปกันก็อ่าปากกาช่วงนี้ก็ขายดีนะ เป็นที่นิยมพอสมควรนะครับ ทาง Hoco เขาก็คงเห็นว่าตลาดตรงนี้มันมีช่องว่างอยู่แหละนะครับ เขาก็เลยออกออกอ่าตัว จี เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยออกมา เพราะว่าใน Hoco ปากกาเดิมเขาเนี่ยราคามันค่อนข้างแพงกว่ารุ่นอื่นในท้องตลาดเยอะนะครับ เพราะว่าเขาใช้ทิปส์เป็นแบบเป็นเป็นกราไฟต์นะครับ ซึ่งมันเขียนดีนะผมชอบนะรุ่นนั้นนะ แต่ว่าพอเขียนแล้วมันคมนะฮะ บางทีอ่าออกแรงเยอะไม่หน่อยมันจะไปกินตัวฟิล์มกระจกหน้าจอเรานะครับ ก็เขาก็เลยออกรุ่นนี้ออกมา ซึ่งมันสอดคล้องกับ iPad รุ่นใหม่ๆนะครับสำหรับท่านที่ใช้ iPad รุ่นใหม่ๆ แล้วไม่อยากซื้อ Apple Pencil ตัวของตัว Apple เองซึ่งมันแพงนะครับ ก็สามารถมองหาเป็นรุ่นนี้ได้นะ ผมว่ามันก็ดีนะ คือหนึ่งคือมันก็แบบมันแปะเข้าไปได้ไงฮะ อย่างเงี้ยนะครับ มันแปะเข้าไปได้งี้นะครับทำให้หนึ่งคือเวลาเคส iPad รุ่นใหม่ๆอ่ะ เดี๋ยวผมเอาเคสมาให้ดูก็ได้ ไหนๆก็ทำไปแล้วนะครับ อ่า นี่ผมให้ดู แบบนี้นะฮะ คือในเคส iPad รุ่นใหม่ๆเนี่ย ช่องปากกามันจะเปิดสันไว้เห็นไหมมันจะไม่ได้เป็นช่องใส่ปากกาเปล่าๆ ทีนี้ ถ้าเกิดปากกามันไม่มีแม่เหล็กเวลาใส่เข้าไปในข้างๆเนี่ยมันจะหลวมนะครับ อันเนี้ยพอมันมีแม่เหล็กปากกาที่อยู่กับเนี่ยมันจะแน่นนะครับ มันก็จะไม่ค่อยหล่นออกมาหายเห็นไหมฮะ เพราะว่าถ้ามันไม่มีแม่เหล็กเนี่ย สมมุติเราปากกาตัวไม่มีแม่เหล็กมาใส่มันจะค่อนข้างหลวมนะครับ อันนี้ก็จะแน่นหน่อยนะครับ ซึ่งก็ทำให้โอกาสที่มันจะตกหล่นสูญหาย หรือว่าหล่นกระแทกหัวเจ๊งหัวแตกอะไรเนี่ยก็น้อยลงนะครับ เพราะมันสามารถแปะเข้าไปที่เครื่องได้โดยตรงเลยสำหรับท่านที่ใช้ iPad รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็แนะนำเลยที่สำคัญเลยนะฮะ ฟังก์ชันที่เพิ่มมาเนี่ยอ่ามันสวนทางกับราคานะครับ คือราคาเนี่ยถูกลงเยอะเลยผมบอกเลยนะครับ จากรุ่นที่แล้วเนี่ยตัว Hoco จี เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยราคาถูกลงเยอะนะครับ หลายหลายร้อยเหมือนกันนะ แต่ว่าประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ มีหัวอะไหล่มาให้ มีฟังก์ชันรีโมทบลูทูธมาให้รวมถึงสามารถเป็นแม่เหล็กแล้วก็แปะที่ข้างๆ iPad เราได้เพื่อ ป้องกันการตกหล่นและสูญหาย ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าใช้นะสำหรับท่านที่ใช้ iPad รุ่นที่แล้วอาจจะไม่ซีเรียสนะครับ รุ่นที่ body โค้งๆนะ แต่ว่าถ้าใช้ iPad รุ่นพวกนี้นะฮะ iPad Air สี่ iPad mini หก หรือว่า iPad Pro เนี่ยนะฮะ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เป็นอีกทางเลือกซึ่งราคาถูกกว่านะครับ แล้วก็คุณภาพดีพอใช้งานได้ทีเลยทีเดียวนะครับสำหรับให้เด็กๆหัดวาดรูปหรือทำการบ้านออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ดีทีเดียวราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรารวมถึง ช่องทางจำหน่ายออนไลน์นะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ